อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Peach Eternal กันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยกันพลาที่ผมจะนำมารีวิวก็คือ High Grade Rising Freedom Gundam นะครับผม ก็หายหน้าหายตาไปอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับ พอดีว่าผมติดภารกิจนู่นนี่นั่นนะครับผมเออจนไม่มีเวลามาทำตอนใหม่สักที ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ว่างมาทำคลิปใหม่แล้วนะครับ ประจวบเหมาะกับตอนนี้เนี่ยเจ้า Rising Freedom กับ Immortal Justice นะครับมันของมาพอดีเลยอ่าฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า Rising Freedom ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าหนังโรงภาค Seed Freedom นะครับเพิ่งจะเข้าโรงหนังบ้านเราไปนะเออวันที่สองถึงสี่กุมภาสำหรับรอบพิเศษสำหรับสื่อต่างๆนะครับ พูดแล้วก็น้อยใจว่ะเออไอเรามันก็แบบช่องเล็กๆนะเออไม่มีใครมาเชิญไปดูรอบสื่ออะไรอย่างนั้นเลยนะเออก็เศร้าๆหน่อย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะไปดูในวันที่แปดแทนนะครับผมเพราะว่ามันจะเริ่มเข้าโรงแบบปกตินะวันที่แปด ฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องราวหรือว่าใส่ insert ฉากต่างๆของเจ้า Rising Freedom นะครับผมอ่าเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil ตัวหนังนั่นเองนะแล้วก็สำหรับท่านที่ไปดูหนังมาแล้วหรือว่าไปรู้ spoil ต่างๆที่หลุดออกมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยผมก็ต้องขอความร่วมมือนะครับงดการ spoil เนื้อเรื่องในเอ่อคอมเมนต์ก่อนนะครับผมเพราะว่าหนังมันเพิ่งเข้าโรงบ้านเรานะเออผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยเขายังไม่มีโอกาสได้ไปรับชมนะครับจะได้ไม่เดือดร้อนโดน spoil กันโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า Rising Freedom ตัวนี้เนี่ยพอต่อเสร็จแล้วมันจะเจ๋งขนาดไหนไปชมกันเลยนะครับโอเคผมก็ประกอบเจ้า Rising Freedom เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการประกอบเจ้าตัวนี้เนี่ยทำได้ง่ายนะครับอ่าไม่มีอะไรยากหรือว่าซับซ้อนจนเกินไปเลยแล้วก็อาจจะมีบางจุดที่ชิ้นส่วนมันค่อนข้างเล็กนะครับอย่างเช่นไอชิ้นสีแดงๆเนี่ยพวกปากกระบอกปืนแล้วก็ไอตรงหน้าผากเนี่ยมันเล็กมากเลยนะครับก็ใช้ความระมัดระวังกันหน่อยนะครับเวลาประกอบนะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะกระเด็นหลุดหายเข้าไปในหลุมดำได้แล้วก็ชิ้นส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับมันไม่เป็น under gauge นะมันเป็นรอยเกจแบบตรงๆเลยแถมเกจค่อนข้างใหญ่ด้วยนะแต่ว่ามันก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับก็คือพลาสติกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเนียนทำให้เวลาเราเอ่อเอา art knife มาเฉือนๆเก็บแผลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนุ่มสบายมือนะครับไม่แข็งจนเกินไปแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยนะครับของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือมันต้องแปะสติกเกอร์เยอะมากเลยนะครับนี่มันกันพลาปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วแต่ยังให้แปะสติกเกอร์เยอะขนาดนี้อีกโอ้โหแบบคือตอนดีไซน์เนี่ยออกแบบกันสนุกสนานนะแต่ว่าไม่คำนึงเลยว่าพอจะออกมาเป็นกันพลามาเป็นของเล่นเนี่ยมันจะแยกสีได้แบบนั้นหรือเปล่านะสุดท้ายเนี่ยคนเล่นเนี่ยก็ต้องมาลำบากนะครับต้องมานั่งแปะกันเออแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนชอบแปะสติกเกอร์อยู่แล้วเนี่ยคุณก็จะไม่มองว่ามันเป็นข้อเสียนะครับแต่สำหรับผมผมมองว่าเป็นข้อเสียนะเออเพราะว่ามันมีการแปะเยอะจริงๆโดยเฉพาะไอ้ช่วงปีกเนี่ยโอ้โหไอ้ลายขาวๆนี่แหละตัวดีเลยนะครับแปะกันไปดิปีกไม่กี่ซี่เนี่ยแปะให้หมดเลยนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครแบบรู้ตัวว่าไม่ชอบแปะสติกเกอร์เนี่ยก็ ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะ สำหรับข้อมูลคร่าวๆนะครับ เจ้า Rising Freedom เนี่ยเป็น Mobile Suit จากภาค Gundam Seed Freedom นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นหนังโรงภาคพิเศษที่จะมาสานต่อเรื่องราวจากภาค Seed Destiny อีกทีนะครับ โดยมี pilot ก็คือ Kira Yamato ตัวเอกหนุ่มขวัญใจแฟนๆกันดั้มทั่วโลก สุดยอด coordinator ในตำนานผู้ไม่อยากฆ่าใครเลยสักนิด โดยเจ้าตัว Rising Freedom เนี่ยผมก็ยังไม่ทราบข้อมูลอะไรของมันมากมายนะครับ รู้แค่ว่าเอ่อหลังจากจบศึกภาค Destiny เนี่ยคีระก็เก็บเจ้า Strike Freedom นะครับเข้าคลังไปก่อนเพราะว่าประสิทธิภาพมันคงจะสูงเกินไปจนเป็นอันตราย แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เจ้า Rising Freedom แทนนะครับ ซึ่งก็ พัฒนามาจากข้อมูลของเจ้า Strike Freedom อีกทีนะ แม้ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันอาจจะไม่สูงเท่ากับตัว Strike Freedom นะครับ เราก็ต้องไปติดตามบทบาทของมันนะครับว่ามันจะเทพขนาดไหนใน Gundam Seed Freedom วันที่ แปด กุมภานี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของ detail กันบ้างนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยผมขออธิบายก่อนว่าทำไมผมต้อง จับมันมายืนบน Action Base เนี่ย นั่นก็เพราะว่า ปีกของมันเนี่ยมันใหญ่อลังการมากเลยนะครับทำให้ ตัวหุ่นมันรับน้ำหนักไม่ไหว มันล้มหงายหลังตลอดเลยนะ เออ อ่ะไม่เชื่อใช่ไหมนี่ โอ้ให้ดูพิสูจน์ให้ดูเลย นี่ นี่นะยืนตรงๆนะ นั่น ไม่ได้ ขนาดแบบผม พยายามโน้มปีกมาข้างหน้านะนี่ ยังไม่ได้เลย ฉะนั้นเนี่ยใครซื้อไอ้ตัวนี้มาต่อนะครับ ต้องเอ่อซื้อ Action Base เนี่ยมาเตรียมใช้ไว้เลยนะ ไม่งั้นมันยืนไม่ได้นะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ อ่า นี่เลย Rising Freedom หน้าตา หล่อเหลาเอาการอยู่นะ เออ นี่นะครับ สีสันเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะสวยงามดีเลยนะ ด้านหลัง นี่ ปีกเนี่ย คือไอ้ลายสีขาวๆเนี่ยมันก็สวยนะ แต่ว่า <laughs> ก็นั่นแหละ มันก็แลกมาด้วยการแปะสติกเกอร์นะครับ เนี่ย นับไปสิ มีกี่ซี่อ่ะ แปะหมดเลยนะ <laughs> ก็ detail รายละเอียดตามชิ้นส่วนก็ถือว่า เอ่อ ใช้ได้นะ ถือว่าเยอะใช้ได้ แต่ไม่ถึงกับเยอะอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีจุดที่ผมรู้สึกแปลกๆนะ ของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือช่วงต้นขาของมันเนี่ย มัน ผมรู้สึกว่ามันสั้นไปหน่อยนะ เพราะว่าช่วงลำตัวเนี่ยมันยาวใช่ไหม แต่ว่าพอ ต้นขาสั้นเนี่ยทำให้ ตัวหุ่นมันจะแบบดู ไม่ค่อยสมส่วนสักเท่าไหร่นะสำหรับผมสัดส่วนดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ เออ ก็ไม่แน่ใจนะว่าคนอื่นเนี่ยรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าภาพรวมของเจ้า Rising Freedom ตัวนี้เนี่ยผมก็ถือว่ามันเป็นกันดั้มที่เท่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ในแง่ของความลงตัวเนี่ยผมยังรู้สึกว่าตัว Freedom ตัวเก่าเนี่ยมันดูสวยลงตัวกว่าทั้งในแง่ของอาวุธแล้วก็ปีกหรือว่าสีสันต่างๆเนี่ยเออผมรู้สึกชอบ Freedom ตัวเก่ามากกว่านะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับ ซึ่งเจ้าเอ่อ Rising Freedom ตัวนี้เนี่ยปีกมันเกะกะมากเลยนะครับ ผมก็ขออนุญาตถอดวางไว้ก่อนนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาขยับทีหลัง เออสิ่งแรกที่ผมชอบเลยเนี่ยก็คือไอ้เจ้าตัวนี้มันไม่ได้ใช้ พี ซี นะครับ มันเป็นการเสียบพลาสติกแบบตรงๆเลย เออ กันพลายุคใหม่เนี่ยมันต้องแบบนี้นะ อืมทำให้ข้อต่อโดยรวมของมันเนี่ย มันแข็งแรงดีมากเลยโหแบบแน่นแบบไม่ขยับเขยื้อนอะไรเลย สุดยอด ดีมาก นี่ นี่แหละที่ต้องการ โอเค เรามาดูในส่วนของหัวก่อนเลยนะครับ อ่า หัว นี่ ขยับ เงย ขึ้นลงได้ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หมุน ปึ๊บ นี่ หมุนได้โดยรอบ ไม่ติดขัดอะไรนะ ดีมาก เกราะไหล่นะครับ ก็สามารถยกขึ้นได้ อ่า ประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีเป็น เอ่อ thruster อันเล็กๆนะครับ ซ่อนอยู่ ก็สามารถปรับองศาได้เล็กน้อย นี่ แบบนี้ หมุน ปึ๊บ โอ้โห แน่นดีมากอะชอบมากเลย จอยพิเศษนะครับ ตรงไหล่ก็สามารถทำให้เอียงมาได้ อ่า เอียงหน้าเอียงหลัง ประมาณนี้ กางแขน ปึ๊บ อ่ะ รู้สึกว่าจะสุดแค่นี้นะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างฝืดเลยนะ แขนนะครับ หมุน ปึ๊บ นี่ หมุนได้โดยรอบ มีความฝืดนะ อืม ทีนี้พับข้อศอก ปึ๊บ อ่ะ พับได้ชิดประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ตรงข้อมือ อืม ทำได้แน่นแข็งแรงดีเลยนะครับ โอเค ช่วงลำตัวนะครับ ลำตัวก็สามารถเงย ปึ๊บ อ่ะ เหมือนจะสุดแค่นี้ เงยนะ ก้ม เออ ก้มได้เยอะอยู่นะ นี่ ประมาณนี้เลย โอเค เอียง ปึ๊บ อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ เอียง โอเค ทีนี้ลองหมุนนะครับ หมุนได้โดยรอบไหม อ่า รู้สึกจะหมุนได้ไม่โดยรอบนะครับ เพราะว่าติดไอ้ตรงกระโปรงหลังนะ เวลาหมุนก็ระวังด้วยนะครับ กระโปรงหน้า อ่า พับขึ้น นี่แบบนี้ แต่ว่าต้องตัดแยกชิ้นก่อนนะครับ ถึงจะสามารถพับสลับข้างได้แบบนี้นะ อืม กระโปรงข้างก็นี่ งัดขึ้นได้ เอียง หมุนมาข้างหน้า ข้างหลัง นี่ ขึ้นไปได้ขนาดนี้เลย แบบนี้นะครับ ทำได้ฝืดด้วยนะทำได้ฝืดดีเลย แต่ว่าตรงชิ้นกระโปรงหลังเนี่ยมันจะไม่สามารถขยับอะไรได้นะครับอ่ามันล็อกตายมาเลยแบบนี้ โอเคทีนี้ดูส่วนขานะครับขา หมุนข้างอ่าหมุนได้โดยรอบเลย ค่อนข้างฝืดด้วยดีมาก เตะไปข้างหน้าปึ๊บ อ่าติดกระโปรงแล้วนะครับก็จะ ได้สูงประมาณนี้ เตะกลับ ปึ๊บ อ่าติดแล้วกระโปรงหลัง กางขึ้น อ่า ก็ประมาณนี้ ติดกระโปรงข้างนะครับปืนเร็วกัน เอ่อแล้วก็ตรง เอ่อข้างใต้โคนขาเนี่ยมันจะมีจอยพิเศษนะครับทำให้เราสามารถที่จะ เอ่องัดงัดขา mobile suit เนี่ยมันลงมาได้อีก นี่ แบบนี้ ดันกลับ อ่าประมาณนี้นะครับก็คิดว่าเอาไว้ใช้ตอนแปลงร่างเป็นโหมด Mobile Armor นะ ทีนี้งอเข่านะครับ ปึ๊บ สุดยัง อ่ะ เหมือนจะสุดแล้วนะครับอาจจะงอเข่าได้ประมาณนี้เลย แล้วก็ตรงข้อเท้านะครับตรงเกราะตรงนี้เนี่ยก็สามารถ ดันขึ้นลงได้อ่า เอียงไปเอียงมานิดนึง ตรงส่วนข้อเท้า หมุน อ่า ประมาณนี้ พับเท้า ปึ๊บ อ่าพับหน้าเท้าได้อีกจังหวะหนึ่งนะครับ เอียง อ่าประมาณนี้เลย โอเคทีนี้มาดูในส่วนของปีกแพ็คหลังกันบ้างนะครับอ่าใหญ่อลังการนะเท่เลย สิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาอย่างแรกเลยนะครับก็คือไอชิ้นขาวๆตรงนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ หัวยานของ Mobile Armor นะอืม เวลาใช้งานเนี่ยก็พับมาข้างหน้า นี่แบบนี้แล้วมันก็จะครอบไปที่หัวของเจ้า Rising Freedom พอดีเลยนะครับอ่าแปลงร่างเป็นยานแล้วก็ ตรงปลาย สามารถที่จะพับปีกเล็กๆออกมาได้ นี่แบบนี้สองข้าง ปึ๊บ อ่า แล้วก็ booster หลักสองอันด้านข้างนะครับนี่สีน้ำเงินนะอ่าก็สามารถพับขึ้น พับลงได้ แล้วก็มันจะมีเป็นอ่า เป็นจอยนี่นะ ทำให้เราสามารถอ่า หมุนปีกไปได้ทั้งอันเลยนี่แบบนี้นะครับ โอเคทีนี้ตรงส่วนปีกแล้วนะครับตรงโคนปีกเนี่ยก็สามารถที่จะหมุนได้นี่โดยรอบเลย ปึ๊บ ทีนี้ พับปีกขึ้น อ่าไปทั้งอันนี่ก็จะได้ประมาณนี้เลย พับลง ปึ๊บ แล้วก็ตัวปีกก็สามารถที่จะนี่กางขึ้นได้ แบบนี้ อันนี้เป็นปืน Impulse Gun นะครับ ก็พับตามไปได้นี่ได้อย่างนี้เลย อ่า แล้วก็ตรงปีกช่วงด้านหลังก็สามารถ หมุนขึ้นได้เหมือนกัน หมุนตามไป แล้วก็มันจะมีเอ่อปีกซี่เล็กๆอยู่ตรงกลางอันนึงนะครับ อันนี้เนี่ยก็สามารถขยับได้เล็กน้อยนะ อ่าแล้วก็ปืน Impulse Gun นะครับ นี่เวลาใช้งานก็พับออกมาแบบนี้ แล้วก็ หักลงมา ปึ๊บ นี่แบบนี้นะ ไปด้านหลังก็ได้เหมือนกันนี่แบบนี้ ก็ทำได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับข้อต่อของเจ้า Rising Freedom นะ ซึ่งผมก็ไม่มีอะไรจะติเลย เพราะว่ามันทำได้แข็งแรงในแทบทุกจุดเลยนะครับ คือช่วงตัวหุ่นเองก็แข็งแรง ช่วงปีกแพ็คหลังก็ทำได้แข็งแรงเหมือนกัน ก็ไม่รู้จะติอะไรเอาไป เต็มสิบเลยนะครับ ในส่วนของข้อต่อ โอเค เรามาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมจะขอพูดถึงอาวุธที่ติดตั้งอยู่บนตัวของเจ้า Rising Freedom อยู่แล้วนะครับ โดยอย่างแรกเลยก็คือ ชูเล็กแฟงบล็อกเซเว่น หรือก็คือไอ้ปืนที่ติดอยู่ข้างๆหัวของมันเนี่ยอันเล็กๆนะครับอ่าสองข้าง คือแบบชื่ออ่านยากมากเลยเรียกว่า Head Vulcan ก็จบแล้วนะ <laughs> ก็น่าจะเอาไว้ใช้ในการยิงขัดจังหวะการโจมตีของศัตรูได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ Viper ทรี Railgun นะครับผมอ่าก็คือปืน Railgun ปืนแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย ติดอยู่ที่ตรงกระโปรงข้างนะครับอ่าสองกระบอกนะ เวลาใช้งานก็ พับมันขึ้นมาแบบนี้เลยนี่ด้านหลังด้วย ปึ๊บ แล้วก็สามารถดึง อ่ามาข้างหน้านะครับนี่เป็นปืน Railgun พร้อมใช้งาน ด้านนี้ด้วย จะได้ครบครบ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะครับ เท่เลย แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ Hyper Impulse Gun นะครับ Sturm Schwaha นะโอ้โหชื่อมึงเรียกโคตรยากเลยวะ <laughs> เรียกว่า Impulse Gun ก็จบแล้วนี่เป็นปืนซ่อนอยู่นะครับ พับขึ้นมาแบบนี้นะสองข้าง ทางนี้ด้วย ปึ๊บ จากนั้น พับลงมา ปึ๊บ นี่ อ่าอยู่ในสถานะ พร้อมยิงนะครับผม เท่นะ นี่พอเรากางปีกให้มันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยกระบอกปืนนะครับมันก็จะอยู่ในรูปแบบแนวแนวตั้งนะอ่าก็จะดูเท่กว่าแนวนอนแบบเมื่อกี้นะครับ โอเคเราดูอาวุธติดตัวกันดั้มไปหมดแล้วนะครับทีนี้มาดูอาวุธหลักบ้างนะอ่ะอย่างแรกเลยก็คือ High Energy Beam Rifle นะครับอันนี้ก็เป็นปืน Beam Rifle ใช้โจมตีระยะไกลแบบมาตรฐานนะนี่ detail นี่ถือว่าทำได้สวยนะผมชอบที่ผมชอบสุดเลยเนี่ยคือปากกระบอกมันเนี่ย มันเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้เนี่ยเออผมโคตรชอบเลยว่ะรู้สึกว่าเท่ดีนะ แต่ว่า มันก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมรู้สึกไม่พอใจกับปืนกระบอกนี้นะก็คือคุณเห็นไอ้ ลายสีน้ำเงินนี่ไหมครับใช่ มันเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยเนี่ย คุณต้องมานั่งแปะให้ครบนะครับเออถึงจะ ดูสวยงาม แล้วก็ตรงด้ามจับตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอียงไปเอียงมาได้นะ แค่นั้น แล้วก็ตรงด้านข้างปืนฝั่งนี้เนี่ยมันจะมีเป็นเดือยยื่นออกมานะครับก็สามารถเอาไปติดไว้ที่ตรงกระโปรงหลังของเจ้า Rising Freedom ได้นะครับก็จะเป็นการเก็บปืนไว้ข้างหลังนั่นเอง ต่อไปนะครับก็คือ Beam Shield Generator นะครับก็คือไอชิ้นสีแดงๆเนี่ยที่ติดอยู่ตรงแขนทั้งสองข้างนะครับก็เราสามารถจะติดตั้งเป็น Effect Beam นี่แบบนี้ใสๆ เป็นสีเคลือบมุกนะ ดูสวยงามเลยอะผมชอบ ก็เวลาใช้งานนะครับก็ให้เรางัดไอชิ้นแดงๆเนี่ยออกมาแล้วก็เอามาแปะไว้ตรงนี้ อ่าแล้วเราก็แปะ Beam Shield เข้าไป อ่าก็ทำได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ Vershina Beam Saber นะครับหรือก็คือ Beam Saber ธรรมดานั่นแหละแหมเติมชื่อเข้ามาให้มันเท่ขึ้น ก็สองเล่มนี้เนี่ยตอนแรกมันจะติดไว้ตรงกระโปรงข้างนะครับมันจะมีที่เก็บอยู่นะ อันนี้ผมติดตั้ง Effect Beam เข้าไปแล้วนะครับก็ให้มาเป็นสีแดงมาตรฐานเลยอ่าแล้วก็มีกิมมิค เอาดาบตรงตูดเนี่ยมาติดตั้งเข้าไปอ่าแบบนี้ ปึ๊บ ก็จะเป็น Beam Saber แบบสองใบมีดนะครับเป็นดาร์ธมอลเลย และอาวุธอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ Fat Edge จี ทรี Shield Boomerang นะครับผมอ่าก็เป็นโล่ อันใหม่นะของเจ้า Rising Freedom นะครับซึ่งการติดตั้งเนี่ยก็จะมีเดือยตรงนี้นะเอาไปติดไว้ที่ตรงแขนด้านซ้ายได้เลยอ่า แล้วก็มีกิมมิค สามารถหมุนขยับได้อ่าจัดท่าตามต้องการแต่ว่าไม่ค่อยฝืดเท่าไหร่นะ ก็นอกจากใช้ป้องกันเนี่ยมันก็จะมีกิมมิคในการ งัดเป็นใบมีด beam แบบนี้นะครับออกมา ปึ๊บนี่อันนี้ผมติดเอฟเฟกต์เข้าไปเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่า ก็สามารถเคลี้ยงออกไปโจมตีศัตรูจากระยะไกลได้นะครับ ก็ถือว่าเก๋ดีเหมือนกันนะ ส่วนของเหลือๆภายในกล่องนะครับก็จะมีอยู่แค่นี้เลยนะคือแบบนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมแบบ เจอกันพลาที่แบบประกอบแล้วแทบไม่มีอะไรเหลือภายในกล่องเลยเนี่ย อย่างแรกก็จะเป็นมือนะครับข้างหนึ่งเป็นมือข้างซ้ายนะครับแบบแบมือนะคือให้มาแค่ข้างเดียวนะข้างขวาไม่มีนะครับ แล้วก็ เอ่อ part ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็น part ใช้ในการยึดตัวเจ้า Freedom เนี่ยตอนที่มันอยู่ในร่าง Mobile Armor นะครับอ่าใช้ติดกับ Action Base โอเคเรามาดูในส่วนของกิมมิคกันบ้างนะครับซึ่งกิมมิคแรกเลยที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ของเจ้า Rising Freedom เนี่ยก็คือมันสามารถแปลงร่างเป็น Mobile Armor ได้นั่นเองนะครับหรือว่าร่างยานนะ ซึ่ง ผมพูดตรงๆนะผมไม่โอเคเลยกับร่างยานของมันนะครับคือความรู้สึกตอนเห็น หุ่นตระกูลวิงกันดั้มแปลงร่างเป็น Neo Bird เนี่ยมันกลับมาอยู่ในตัวนี้หมดเลยนะคือแบบ คืออาจารย์คุนิโอเนี่ยแก ออกแบบ กันดั้มให้มันอยู่ในร่างยานไม่โอเคเอาซะเลยอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะ แต่ว่าไอตัวตระกูล Justice Gundam เนี่ยมันแปลงร่างได้ผมอันนี้ผมโอเคเพราะว่ามันเป็นกิมมิคชูโรงของตัวนั้นอยู่แล้วแต่ว่า พอจับเจ้า Freedom มาทำร่างยานเนี่ยแบบมันมันดูแถอ่ะมันดูไม่ไม่สวยเอาซะเลยนะสำหรับผม คือแบบคุณแปลงร่างได้นะเป็นยานเนี่ยแต่ว่าคุณต้องหาทางจัดการ ไอช่วงขาเนี่ยให้มันพับยังไงก็ได้ให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติอ่ะเออแบบนั้นผมผมถึงจะโอเคนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองแปลงร่างกันเลยนะครับว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหน อ่ะนี่เสร็จแล้วครับร่าง Mobile Armor นะครับหรือว่าร่างยานของเจ้า Rising Freedom นั่นเอง <laughs> เป็นไงมองด้านหน้าดูเท่เลยนะ นี่พอดูด้านล่างเป็นไง นี่ยิ่งข้างหลังนี่หนักเลย ขาเนี่ย หาทางเก็บไม่ได้ไม่รู้จะพับไว้ตรงไหนนะก็แบบ ยื่นๆไปอย่างนี้เลย มันแบบ มันเป็น Neo Bird ของ Wing Gundam เลยอะ ไม่รู้นะสาวก Gundam Seed อาจจะชอบกันก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมผมไม่ชอบเอาซะเลยนะ ขนาด Wing Zero เนี่ยผมชอบมากผมยังบ่นเลยนะว่าร่าง ร่าง Mobile Armor มึงนี่แปลงร่างแบบ เล่นง่ายมากอะ โอเคทีนี้พูดถึงเรื่องความสูงกันบ้างนะครับซึ่งเจ้า Rising Freedom ตัวนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการวัดความสูงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะอยู่ประมาณสิบสี่เซนนะครับผมอ่าวัดถึงตรงช่วงเข่านะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเทียบกับตัวอื่นกันเลยนะครับ High Grade L Strike Gundam High Grade Gundam Barbatos High Grade Gundam Rose Real Grade Gundam Exia Repair สอง Real Grade Zaku สอง Johnny Raiden โอเคเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีอย่างแรกเลยก็คือความเท่ของมันนั่นเองนะครับอ่าไอ้เจ้า Rising Freedom เนี่ย ถือเป็นกันดั้มตัวใหม่ของท่านเทพคีระนะครับเรื่องความเท่รับประกันหายห่วงเลย <laughs> แล้วก็สีสันเนี่ยก็ถือว่าทำได้ออกมาสวยงามนะครับและที่ผมชอบสุดก็คือ ช่วงปีกของมันเนี่ยพอแผ่ปีกออกมาแบบกว้างสุดแบบนี้เนี่ยโอ้โหแบบดูโคตรเท่เลยนะผมชอบ ส่วนในเรื่องการประกอบนะครับก็ประกอบได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับไม่มีอะไรที่ซับซ้อนจนเกินไปมือใหม่ก็สามารถประกอบได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามันจะมีชิ้นส่วนแบบเล็กๆอย่างพวกปากกระบอกปืนสีแดงๆหรือว่าไอ้สีแดงตรงหน้าผากเนี่ยเออมันเล็กๆนะครับระวังหล่นหายด้วย ส่วนข้อต่อเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ความต้องการของผมได้ทุกอย่างเลยนะครับ คือไม่ใช้ พี ซี แล้วก็มีความฝืดความแข็งแรงในแทบทุกจุดเลยนะครับ ข้อต่อเนี่ยผมให้เต็มไปเลยนะ และข้อดีอย่างสุดท้ายนะครับก็คือมันสามารถแปลงร่างเป็นโหมดยาน Mobile Armor ได้นั่นเองนะครับอ่าคือถึงผมจะบ่นว่าไม่ชอบสักแค่ไหนเนี่ยแต่ผมก็มองว่ามันเป็นข้อดีนะครับที่ทำให้ตัวหุ่นเนี่ยมันมีกิมมิคมีลูกเล่นสามารถจัด pose ได้สนุกมากขึ้นนั่นเอง โอเค ทีนี้พูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อเสียเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของรอยเกจตามชิ้นส่วนครับที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ใหญ่ในหลายจุดเลยนะ <laughs> อาร์ตไนท์กับตะไบเนี่ยต้องใช้แน่นอนนะครับ ข้อเสียต่อไปนะครับก็คือตัวหุ่นเนี่ยมันมีน้ำหนักแพ็คหลังที่ค่อนข้างมากนะครับทำให้มันไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวของมันเองนะครับมันจะล้มตลอดเลย ก็มันควรจะแถมเป็น action base เล็กๆแบบนี้เนี่ยมาให้ภายในกล่องด้วยนะครับจะได้เอามาช่วยในการจัดท่าหรือว่าช่วยพยุง ซึ่งเขาก็ไม่แถมนะครับเออเสียดายนะคือแบบราคาตั้งแปดร้อยกว่าบาทเนี่ยมันควรจะแถม base สักหน่อยนะ และข้อเสียอย่างสุดท้ายนะครับซึ่งผมถือว่าเป็นข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดของเจ้าตัวนี้เลยเนี่ยก็คือมันต้องแปะสติกเกอร์ เยอะมากๆเลยนะครับโอ้โหคุณดูดิแผ่นเริ่มเลยเนี่ยเทียบกับมือผมเนี่ย เออ แต่ก็เห็นบางท่านเขาไม่แปะกันนะครับก็ปล่อยโล่งๆไปเลยปีกเนี่ยก็ก็สวยดีเหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบให้มันมีลายแถบขาวๆมากกว่านะแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการแปะสติกเกอร์แบบหนักหน่วงเลยนั่นเองฉะนั้นใครไม่ชอบแปะเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะครับเจ้าตัวนี้ สำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับ High Grade Rising Freedom ตัวนี้นะครับก็คือ เก้า คะแนนนะครับผม สรุปนะครับสำหรับ High Grade Rising Freedom ตัวนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นกันพลาที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับคือมันสมบูรณ์แบบในแทบทุกจุดนะทั้งในเรื่องของ ความเท่อาวุธที่ให้มาช่วงปีกแล้วก็ข้อต่อที่ทำได้แข็งแรงดีมากเลยนะครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่แค่จุดเดียวที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็คือ เอ่อลวดลายตรงปีกต้องแปะสติกเกอร์ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงมากเลยฮะนอกนั้นนี่คือ ดีหมดฉะนั้นใครที่เป็นแฟน Gundam Seed แล้วก็เอ่อเพิ่งไปดูหนังโรงมาภาค Seed Freedom เนี่ยแล้วรู้สึกอินนะครับก็แนะนำให้จัดเลยเจ้า Rising Freedom ตัวนี้นะครับส่วนในเรื่องราคานะครับเจ้า Rising Freedom ตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้จองหรือว่า Pre-order แต่อย่างใดนะครับก็เดินไปซื้อหน้าร้านเลยเห็นมีของกันเยอะก็ซื้อมาในราคาแปดร้อยสี่สิบบาทนะครับผมผมก็คิดว่า ร้านอื่นๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ในเรทประมาณนี้กันหมดแหละนะครับ และส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า อืม High Grade ราคาแปดร้อยเนี่ยมันเริ่มแพงเกินไปแล้วนะครับคือผมรู้สึกมาตั้งแต่ช่วง ตัวกันพลาของภาค Metaverse มันออกมาแล้วนะครับคือ High Grade เนี่ยราคาเจ็ดร้อย แปดร้อยกันหมดเลยคือแบบ โอ้โหราคานี้มันมัน rate เดียวกับ Real Grade แล้วอ่ะฉะนั้น ไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่า Bandai เขาอาจจะแบบแอบแอบเพิ่มราคามาตรฐานของกันพลาให้มันสูงขึ้นหรือเปล่า อย่าง High Grade ก็เริ่มจะ แปดร้อย แล้ว อย่าง Real Grade ก็อย่างเอเปียนเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เปิดมาก็ราคาล่อไป พันสี่ร้อย พันห้าร้อย แล้วนะครับ โอ้โห ตัวกระเปียกเดียวเอง หรือว่าตัวเอ่อ Master Grade Zeta Gundam Ver.Ka เนี่ย เปิดมาก็ราคา สองพัน กว่าบาทแล้วนะครับ คือแบบมันชักจะแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ Bandai อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว High Grade Rising Freedom Gundam ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวต่อไปก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับ ก็คือเจ้า Immortal Justice นั่นเองนะครับ เป็นตัวต่อไปที่ผมจะรีวิวนะ อ่ะ เดี๋ยวเอ่อตัดต่อคลิปนี้เสร็จลงคลิปเรียบร้อยผมก็จะรีบประกอบเจ้า Immortal Justice เลยนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันเอาไว้ได้เลย โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ